ผี ผีหลอก หากใครกำลังเบื่อโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นเบาๆแค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน และมีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Ghostly Home ด้วยนะ จะได้รับบริการแบบพิเศษไปเลย ลมเพลมพัด ลงจากรถแล้วได้สูดอากาศธรรมชาตินี่มันสดชื่นแต่ มะนาวสาววัย20 ต้นๆ เธอมาเที่ยวทะเลที่ต่างจังหวัด 7 วัน 7 คืนก็ใช้เวลาในวันหยุดให้เต็มที่ก่อนกลับไปทำงาน เช็คอินค่ะคุณพี่ ชื่อมะนาวที่จองผ่านออนไลน์ค่ะ คุณมะนาวนะคะ ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมของเราค่ะ แล้ว มาคนเดียวเหรอคะ คะ ก็มาคนเดียวอะค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อ เปล่าค่ะ ห้องพักอยู่ทางซ้ายมือสุดทางเดิน ขอให้สนุกกับการพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้พนักงานช่วยยกกระเป๋าไปให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว ห้องพักอย่างเลิศวิวข้างนอกก็ดีดี เว้นอย่างเดียวทำไมได้กลิ่นอะไรตุๆ มีอะไรตายอยู่ในห้องหรือเปล่าเนี่ย เอาเถอะ จัดข้าวของแล้วไปบอกพนักงานให้มาทำความสะอาดดีกว่า เดี๋ยวช่วยให้แม่บ้านมาทำความสะอาดห้องให้หน่อยนะคะ พอดีว่าได้กลิ่นแปลกๆ กลิ่นแปลกๆ ยังไงเหรอคะ ก็กลิ่นเน่าเหมือนมีอะไรตายอะค่ะ จัดการให้หน่อยนะคะ ได้ค่ะ จะรีบจัดการให้นะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ แปลกแฮะ ก่อนลูกค้าเข้าเช็คอิน มั่นใจว่าห้องพร้อมแล้วนะ หลังจากนั้นมะนาวก็ออกไปเที่ยวอย่างสบายใจ ทั้งเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน หาของกินอร่อยๆ เซลฟี่แบบจุกๆสัก100 รูป สนุกเป็นบ้า วันหยุดนี้มันดีจริงๆเลย ฟุดฟิตฟุดฟิต กลิ่นนี้มัน ทำไมถึงยังมีกลิ่นอยู่อีกอะ สวัสดีค่ะ ยินดีให้บริการ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ คือว่าแม่บ้านไม่ได้มาทำความสะอาดให้หรอคะ ยังได้กลิ่นอยู่เลย เอ๋ทางเราไปทำความสะอาดให้แล้วนะคะคุณลูกค้า แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติเลยค่ะ งั้นเหรอคะ ถ้างั้นก็ขอบคุณค่ะ ถ้าทำไปแล้วทำไมกลิ่นยังไม่หายไปล่ะ มะนาวค้นดูทั่วห้องตามซอกเล็กๆ ทั้งในตู้และชั้นวางของ รวมถึงใต้เตียง แต่ก็ไม่เจออะไรเลย แปลกแฮะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆด้วย แล้วกลิ่นมันมาจากไหนกันนะ โอ๊ย ช่างเหอะ ไม่สนใจแล้ว เสียงอะไรอ่ะก็แก๊กแก๊ก ผี ผีหลอก ผี ผีนั่งอยู่ ผีนั่งอยู่หน้าทีวี
อะไรคะใจเย็นก่อนคุณลูกค้า
มันหันมามองด้วย
ค่อยๆพูดค่ะ ฟังไม่ทัน ในห้องมีผี มันนั่งอยู่ที่หน้าทีวี ฉันโดนผีหลอกค่ะ นั่น มันนั่งอยู่ตรงนั้น ไหนคะ ไม่เห็นเลย อ้าว หายไปไหนแล้ว เมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นจริงๆนะ โรงแรมของเราไม่เคยมีประวัติหลอนขนหัวลุกมาก่อนเลย ไม่แน่ว่าคุณลูกค้าอาจจะแค่เหนื่อยจนตาฝาดไปก็เป็นได้นะคะ เมื่อวานพอพนักงานกลับลงไปแล้วก็ไม่เห็นผีตัวนั้นอีกเลย หรือว่าฉันจะตาฝาดไปจริงๆ
หวยจ้า หวยไหมจ้าซื้อวันนี้ถูกวันไหน ซื้อหวยไหมจ้ายายหนู มีแต่เลขสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะยาย หนูซื้อไม่เป็นน่ะ
สีหน้าดูไม่ค่อยดี โดนผีหลอกมาเหรอจ๊ะ
ยายรู้ได้ไงอะ ใช่ค่ะ เมื่อคืนหนูถูกผีหลอก แสดงว่าไม่ได้คิดไปเองคนเดียวจริงๆ แล้วต้องทำยังไงคะถึงจะจัดการผีตัวนั้นได้
จัดการเหรอ <laughs> ทำอะไรไม่ได้หรอก มันไม่ใช่ผีธรรมดาทั่วไป แต่เป็นเจ้ากรรมนายเวร
หา เจ้ากรรมนายเวร หนูไม่ได้เป็นคนที่นี่นะคะ แค่มาเที่ยวแล้วก็โดนหลอก ยังไงก็ต้องเป็นผีในห้องพักนั่นอยู่แล้ว ยายพอจะมีวิธีหรือมีของดีๆอะไรที่ช่วยป้องกันผีไหม
จะไปมีได้ยังไงล่ะจ๊ะ ยายก็แค่คนแก่ที่ขายหวยคนหนึ่ง คงบอกหนูได้แค่ว่า รีบไปทำบุญให้เร็วที่สุด อย่าปล่อยไว้นาน เวลาไม่คอยท่า
อะไรล่ะนั่น งงอย่างแรง และในคืนนั้น ผีตัวเดิมก็โผล่มาอีก รวมถึงวันถัดๆไปด้วยเช่นกัน แถมกลิ่นเหม็นก็ยิ่งแรงขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย
โอ๊ยไม่ไหวแล้วอะไรกันนักกันหนา ห้องเหม็นเน่าแล้วยังต้องมาโดนผีหลอกทุกคืนอีกไม่ไหวแล้วเฟย เช็คเอาท์ค่ะตอนนี้เลย ค่ะแต่คุณลูกค้ายังมีเวลาเหลืออีก1 วันไม่อยู่มันแล้วค่ะไม่ไหวจะเคลียร์โดนผีหลอกทุกคืนแบบนี้โรงแรมควรมีบริการพิเศษไล่ผีประจำเดือนนะ ฝากจัดการเรื่องเช็คเอาท์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวขอไปเก็บของก่อน กลัวก็กลัวโมโหก็โมโหตั้งแต่เกิดมามะนาวไม่เคยเจอผีมาก่อนเลยแถมการเห็นผีครั้งแรกก็ยังถูกรังควานทุกวันเลยทำให้เธอหัวเสียไม่น้อย ทำบุญเหรอฮะเล่นมันหลอกกันขนาดนี้ใครจะบ้าทำบุญให้ปล่อยไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดแบบนี้แหละดีแล้ว เอ๊ะ กระเป๋าใบนั้นยังไม่ได้เปิดเลยแฮะจำไม่ได้ว่าใส่อะไรลงไปบ้าง ดีละพวกของกินของฝากที่ซื้อมาเอาไปใส่ในกระเป๋าใบนั้นละกัน อือหือกลิ่นแรงมากทำไมเหม็นขนาดนี้เนี่ย ทันทีที่เปิดกระเป๋าออก มะนาวก็ต้องตกใจจนแทบช็อกเพราะในนั้นมีศพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนอนขดอยู่นั่นเอง ซึ่งมีสภาพผิวหนังซีดคล้ำจนเขียวเสมือนว่าผ่านมาหลายวันแล้ว ปล่อยให้รอตั้งหลายวันในที่สุดก็ปล่อยให้หนูออกมาแล้วพี่คะ พี่เหรอ หมายความว่าไง ดูให้ดีสิคะ หนูเองน้องสาวของพี่ มะเฟืองเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ย้อนกลับไปก่อนวันที่มะนาวจะมาต่างจังหวัด ค่ะใครคะ
เซอร์ไพรส์พ่อเองตกใจไหมจ๊ะลูกสาวของพ่อ
สวัสดีค่ะพี่ พ่อเหรอ จะมาทำไมไม่บอกกันก่อนถ้าหนูไม่ได้อยู่ห้องจะทำไง
แต่ก็อยู่นี่ไง เอาละมะเฟือง เข้าห้องไปสิลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคะพ่อเอามะเฟืองมาด้วยทำไม
พ่อจะไปเที่ยวต่างประเทศกับป้าวิสักเดือนหนึ่ง ฝากดูแลน้องหน่อยนะ
อะไรนะพ่อไม่คิดจะคุยกับหนูก่อนหรือไงอีก 2-3 วันหนูก็จะไปต่างจังหวัดเหมือนกันไม่ว่างมารับเลี้ยงเด็กหรอกนะ อีกอย่างหนูนะลูกคนเดียวไม่มีน้องสักหน่อย
อย่าพูดแบบนั้นสิลูก เห็นไหม ชื่อของลูกๆคล้ายกันเลย มะนาวมะเฟืองมะเฟืองมะนาว ถึงจะไม่ใช่โดยสายเลือด แต่ทั้งคู่ก็เป็นลูกสาวของพ่อนะ
มะนาวกับมะเฟืองไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆ เพราะหลังจากที่พ่อหย่ากับแม่ พ่อก็มีคนรักใหม่ชื่อป้าวิ ซึ่งมีลูกติดคือมะเฟือง แต่ในสายตาของมะนาว มะเฟืองเป็นแค่คนนอกไม่ใช่น้องสาวของเธอเลยทว่ามะเฟืองนั้นกลับเห็นมะนาวเป็นพี่สาว คอยตามต้อยๆ เพราะอยากเป็นที่ยอมรับนั่นเอง ส่วนพ่อก็พยายามพูดให้ทั้งสองเข้ากันให้ได้ ว่าชื่อคล้ายกัน เดี๋ยวก็กลายเป็นพี่น้องกันจริงๆเอง
พี่เก็บของจะไปไหนหรอ
เรื่องของฉัน แล้วก็อย่ามาเรียกว่าพี่
ไปเที่ยวใช่ไหม หนูก็อยากไปด้วย
เธอน่ะอยู่เฝ้าห้องไปเลย ฉันเตรียมซื้อตั๋วไว้แล้ว แค่ที่นั่งเดียวไม่ซื้อเพิ่ม ค่ะค่ะมาแล้วค่ะ ในขณะที่ลูกออกไปรับกับข้าวที่สั่งมา มะเฟืองก็แอบหยิบมือถือของมะนาวแล้วซื้อตั๋วกับที่พักเพิ่ม เพื่อที่จะได้แอบตามพี่สาวไปด้วย ทำอะไรนะ่ะ
เอ๊ะ เปล่า คือ หนูเห็นว่าพี่ยังไม่ได้กดจ่ายค่าเดินทางกับค่าที่พัก หนูเลยจัดการให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โห ทำตัวมีประโยชน์เหมือนกันฮะ อันนี้ข้าวของฉันกล่องหนึ่งของเธอกล่องหนึ่ง กินให้หมดอย่าให้เหลือนะ ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้าง
ขอบคุณค่ะ รอดตัวไป
และวันที่ต้องเดินทางก็มาถึง อะไรอะมะเฟืองเขียนเอาไว้เหรอ ลายมืออย่างกับไก่เคีย หนูจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนตอนเย็นๆกลับค่ะ ถึงว่าหายไปไหนที่แท้ก็ออกไปข้างนอกนี่เอง แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ไม่อยากเห็นสายตาละห้อยของยายเด็กนั่น มันชวนอารมณ์เสีย แต่ว่ามะเฟืองมาก็ดีเหมือนกันนะ มีคนเฝ้าห้องให้ ข้าวปลาอาหารฉันก็เตรียมไว้หมดแล้ว เพียงพอสำหรับ1 อาทิตย์ อ้าว ทำไมมีกระเป๋า2 ใบล่ะ ฉันเตรียมไว้แค่ใบเดียวไม่ใช่เหรอ ตายแล้ว เวลาขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย เอามันไปทั้ง2 ใบนี่แหละ
ตรวจตั๋วค่ะ
นี่ค่ะ
แล้วอีกคนล่ะคะ
คะ ฉันมาคนเดียวค่ะ
ถ้างั้นอีกคนนึงสละสิทธิ์ไม่ไปนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ หมายถึงอะไรอะงง หา 2 ที่นั่ง ยายเด็กนั่นแอบซื้อสินะ ที่แท้ก็กะเนียนมาด้วยนี่เอง ยังดีที่คิดได้เปลี่ยนใจไปบ้านเพื่อนซะก่อน ไม่งั้นแล้วก็จะตีให้ก้นลายเลย
แย่จัง อุตส่าห์คิดว่าถ้าเห็นแบบนั้นจะยอมใจอ่อนให้เรามาด้วย แต่พอได้ยินว่าพี่โมโหขนาดนั้นก็ไม่กล้าออกจากกระเป๋าเลย ว่าแต่ในนี้ร้อนชะมัดเลยฮะ ฮะเมื่อไหร่จะถึงนะ ไม่ไหวแล้ว หายใจไม่ออก พี่คะ พี่ หนูอยู่ในนี้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยหนูด้วย หนูร้อน หายใจไม่ออก ร้อนจะตายอยู่แล้ว ใคร ใครก็ได้
มะเฟืองตะโกนจนแทบจะหมดแรง แต่เธอที่อยู่ในช่องเก็บสัมภาระเลยทำให้ไม่มีใครได้ยินเสียงเลย เธอตะโกนอยู่แบบนั้นจนกระทั่งเสียงได้เงียบลง
หนูรอพี่ตั้งนาน พี่จะพาหนูไปเที่ยวใช่ไหม
มะเฟือง อย่าทำแบบนี้เลย ไปสู่สุคติเถอะนะ
ไม่เอา หนูจะอยู่กับพี่
พี่จะทำบุญไปให้ สัญญาเลย ถ้ากลับไปแล้วพี่จะทำบุญให้ทุกวัน กรวดน้ำให้ทุกคืน อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยนะ
ไม่เอา หนูไม่อยากได้บุญ อยากได้พี่สาวมากกว่า